นี่ มากับฟอร์ดเรนเจอร์เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ อยู่ที่ กลางไร่นะครับ ไร่อ้อยในเขตอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมนะ มองดีๆผมนึกว่าอยู่ภาคเหนือนะครับภูเขาเต็มไปหมดเลย โอ้โห เส้นทางที่เข้ามาวันนี้ก็ จากถนนใหญ่มาไกลพอสมควรนะครับประมาณสัก 3-4 กิโลนี่ หลังพิงเขาอีกแล้วครับ พาพี่น้องมา ชมการเลี้ยงแพะนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจนะครับนี่โรงเรือนเลี้ยงแพะนะครับเป็นร้อยๆตัวนะ โล่งๆครับผมพี่น้องโล่งๆเลยนะ โล่งๆเลย ไม่มีกันยุงไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับอดีตพี่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผมนะ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่ง ก็ เห็นว่า 4-5 ปีแล้วนะครับผมประสบการณ์แน่นเลยแน่นเอียดนะครับเดี๋ยวไปชมใกล้ๆกันนิดหนึ่งนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศดีมากๆครับวันนี้ฝนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่นะ พี่น้องที่เข้ามารับชมถูกใจวิดีโอคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันหน่อยทางช่องตามไปเบิ่งได้เลยนะครับผมโอ้โหดูคร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวเราจะได้ชมแพะที่สวย แล้วก็ประสบการณ์การเลี้ยงแพะกับอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผม
ออกดอกด้วยอ่ะ
ต้นกระบองเพชรนะ
แต่งลูก
อุ้ยกี่ปีแล้วเนี่ย
ก็ไล่ปีครับตั้งแต่งลูกชาย
โอ้โหต้นใหญ่มากๆแล้วออกดอกด้วยนะ
เราดอกเนี่ยสวยอ่ะ
นี่ ไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉพาะ กลางทะเลทรายนะบ้านเราก็ออกดอกนะ
<laughs>
ออกเยอะเวลานั้นออกเต็มต้นเลย
โอ
ออกดอก้เป็นสีชมพูเลยอ่ะ
สวยเนอะ
ไม่นี่ลูกมัน
อ๋อนี่ลูกเหรอ
ดอกมันจะที่ข้าว
สวยมากๆนะครับ
อ๋อ
ข้างในนี่เหมือนเม็ดมันจะเหมือนแก้วมังกรอะ
โอ้โหต้นใหญ่ต้นใหญ่ต้นใหญ่
โอ
ต้นใหญ่นะ
้ ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
ต้นใหญ่มาก สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะที่ชมอยู่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ผมน้าหน่อยตามไปเบิงมาอยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมนะอยู่ที่ คอกแพะของพี่อดีตผู้ช่วย พี่บุญธรรมนะครับผมนะ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะอีกท่านหนึ่ง มานานกว่า 5 ปีแล้วนะครับผมนะแล้วก็วันนี้เราเข้ามาในเขตด่านช้างท่ามกลางหุบเขาเลยนะนึกว่าอยู่ภาคเหนือไม่ใช่นะครับผมนะเดี๋ยวไปหาความรู้กับพี่บุญธรรมนะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ สนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะที่รับชมอยู่ทั้งบ้านนะครับผมนะท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกับน้าหน่อยทั้งช่องตามไปเบิงได้เลยนะครับผมนะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมประจำก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับผมนะ สวยไหมต้นกระบองเพชรมีดอกด้วยนะไปตามไปเบิงครับผม นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับผมนะที่คอกแพะของพี่ผู้ช่วยบุญธรรมพี่ผู้ช่วยบุญธรรมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเข้าไปเยี่ยมชมหน่อยนะพี่นะ
ครับครับได้เลยครับ
มันอาจจะชื้นแฉะหน่อยแล้วฝนตกเนาะ
โอ้มีแกะด้วย
ครับ
พี่ที่นี่เราเลี้ยงมานานยังพี่
ผมเรียนโดยประมาณ5 ปีครับ
5 ปีแล้ว
ครับ
เริ่มต้นสักกี่แม่พันธุ์ดีพี่แต่ก่อนเนี่ย
ซื้อมาทีแรกซื้อมา5ครับ
ครับ
ห้าแม่
แล้วตอนนี้เรามีกี่แม่พันธุ์แล้ว
แม่พันธุ์ตอนนี้รวมทั้งหมดเลยก็ทั้งคอกเลยตัวเล็กตัวน้อยทั้งหมดก็110กว่าครับ
โอ้โห เราซื้อเพิ่มไหมหรือว่ามันออกจากที่คอกเรานี่แหละ
ไม่ก็ซื้อเพิ่มมั่งครับซื้อเพิ่มมั่งแต่ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อแล้วเพราะเอาแต่ในคอก
อืม อืม
เพราะ <coughs> ถ้าซื้อมาเราต้องไปตรวจเลือด
ครับ
หาเชื้อแท้ง
อืม
ถ้าตัวไหนมีเชื้อแท้งเราก็คายทิ้งไป
อืม
คือตรวจจนผ่านนะครับ
ครับ แต่ถ้าลูกในคอกเราก็ไม่มีปัญหาตรงจุดนั้น
ครับ
เราเลี้ยงแบบไร่ทุ่งหรือยืนโรงเรือนพี่
ก็ไร่ทุ่งครับ
ไร่ทุ่งเลย
คือไร่ทุ่งก็บริเวณที่ตัวเองเนี่ยครับ
อ๋อ
ของตัวเอง
ครับ
ไปทุ่งเฉพาะของตัวเอง
แล้วที่โรงเรือนเรามีอาหารเสริมอะไรเพิ่มเติมไหมพี่โอ้โหเยอะมาก
ชุดนี้จะไม่เสริมครับจะเสริมเฉพาะ เวลาเราพักคุ
อืม
่นค่ายอย่างเงี้ยครับคุณตัวผู้ค่าย
ครับ แล้วเข้ามาไกลขนาดนี้พ่อค้าเข้ามาถึงที่ไหมพี่
ซึ่งครับ
ถึงที่เลย
ครับ
โอ้ไม่ต้องห่วงเรื่องที่จะขาย
ครับเพราะมีพ่อค้าประจำ
ครับ 5 ปีผ่านมาพี่ประสบการณ์การเลี้ยงแพะประสบปัญหาอะไรบ้างวะพี่การที่เป็นแพะป่วยอะไรงี้มีไหม
มีครับไม่ไหม้นี่ก็คือเลี้ยงไปนี่แทบจะท้อเลยนะครับ คือ กินมาอิ่มเข้าคอกมาอยู่ดีๆตายเฉย
อ้าว
สาเหตุเราทีแรกเราไม่รู้เราไม่มีความรู้
ครับ
พอมาช่วงหลังเราก็พอนั้นเราก็สังเกตพอเข้าคอกปุ๊บ เขาจะร้องถ้าร้องเรามาดูเขาท้องเขาจะอืด
อืม
อืม
พอท้องอืดนี้คือท้องอืดนี่ถ้า รักษาทันคือให้ถ้าช้านิดเดียวเอาไม่อยู่เลย
เราจะแก้ไขยังไงครับพี่
คือมียาครับมียาฉีด
อ๋อ ยาซื้อตามร้านขายยาปศุสัตว์ทั่วไปนะแก้ท้องอืดนี่เหรอพี่
ครับ ครับ
ใช้ในปริมาณเท่าไหร่ครับ
ก็1 ต่อ 10ครับ
1 ต่อ 10
คือ 1 ซีซีต่อ10 โล
1 ซีซีต่อแพะ10 กิโล
10 โล
ครับ
ถ้า20กิโลก็2ซีซี
2 ซีซี
ครับ
เอาอยู่
ครับ
ถ้ารักษาทัน
ครับ
อืม พอทราบสาเหตุไหมว่าเกิดขึ้นจากอะไร
หลักๆก็จะมีพวก กินพวกตัวหนอน ตัวตั๊กแตน
โอ
อ้
ที่อืยู่ตามใบหญ้าใบไม้อย่างเงี้ย
ม
ครับ
มันจะทำให้ท้องอืดเลย
ครับ
อืม ที่ฟาร์มของพี่ผู้ช่วยบุญทันเนี่ย ก็จะมีแกะด้วยนะครับผมแกะนี่เลี้ยงรวมกับแพะได้หรือพี่
ได้ครับ
เออ มันไม่ผสมข้ามสายพันธุ์กันเลยเหรอ
ไม่ครับไม่ครับ
อืม
มีพ่อพันธุ์ของเขา
แต่เขาก็จะอยู่โรงเรือนข้างล่างเงี้ย
พวกนี้จะอยู่ข้างล่างครับจะไม่ขึ้นบน
แล้วพ่อค้าที่รับซื้อแกะล่ะครับมีไหม
มีครับคือเจ้าเดียวกัน
กับที่มาซื้อแพะ
ครับ ตอนนี้ผมก็สั่งเขา ถ้าอยากผมอยากได้แกะก็ถ้าเข้าไปจับที่ไหนเข้าเจอ เขาก็จะโทรมาบอกว่าตอนนี้มีแกะมีอะไรแล้วนะ
อ๋อ
แต่ก็เหมือนกันครับคือมาแล้วผมจะเจาะเลือดตรวจทุกตัว
เหมือนกันทุกตัว
ครับ
อืม นี่พี่เป็นแกะสายพันธุ์อะไรครับเนี่ยที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ย
มันก็มี ไล่สายพันธุ์ครับ อย่างโตโนนนั้นแฟนต้า
อ๋อ ครับเดี๋ยวไปชมใกล้ๆหน่อยพี่
ครับ
ถ้าอย่างนี้เราจะเลี้ยงขายกี่เดือนถึงจะขายได้จับขายได้
แกะคือถ้าเขาคลอดลูกมาแล้ว คือจะไวมากครับเพราะพวกเนี้ยลูกตัวเดียว
เนอะ
โตไวมาก
อืม ลูกตัวเดียว
ครับ
จะไม่แฝดเหมือนแพะ
ไม่แฝดครับ
จะโตไวครับ
โตไว
โอ้ แล้วการคงทนแพะกับแกะเนี่ยยังไงดีกว่าพี่
แกะ เรื่องโรคเรื่องอะไรคือแกะอดทนกว่า
อืมแกะจะทนกว่า
ครับ
แต่เรื่องปัญหาที่พ่อค้ามาซื้อก็ไม่ต้องตัดปัญหาเรื่องนั้นไปคือ
คือก็ชั่งเป็นโลเหมือนกันเจ้าเดียวกันครับ
เจ้าเดียวกันชั่งกิโลเหมือนกัน
คือซื้อเป็นกิโลเหมือนกัน
อืม โอ้โห ตัวใหญ่
แต่ส่วน มากคนจะขายเฉพาะตัวผู้ตัวผู้ก็ชั่งกิโลขายตัวเมียก็เก็บไว้ทำแม่พันธุ์อย่างเงี้ยครับ
อืม ตัวเมียเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ต่อ
ครับ
ที่เราเห็นขนยาวๆงั้นมันจะหลุดไหมพี่หรือว่าเราต้องตัด
หลุดครับหลุดเดี๋ยวได้อายุเขาก็จะหลุดแบบเนี้ย
อ๋อที่ขนเนี่ยนี่คือพันธุ์เดียวกันที่ขนยาวแหละ
เนี่ย ครับ
เพราะ
แบบ พอได้อายุเขาจะหลุด
อ๋อ พอได้อายุแล้วเขาก็จะหลุดเองนะครับผมก็ให้ยืนพื้นอยู่อย่างนี้แหละเขาอยู่ได้ ไม่ต้องขึ้นโรงเรือนนอนแบบแพะโอ้โหเป็นรอยจะหักไหมนะ
ไม่ครับมีข้างล่างนั้นอีกหลัง
แล้ว
เสริมเสริมแล้ว
แล้วจะไปเลี้ยงกี่โมงพี่วันนี้เนี่ย
ก็บางทีผมก็ปล่อย2 โมง2 โมง2 โมงกว่าแล้วแต่ครับ
นี่ใกล้จะได้เวลาปล่อยแล้ว
ครับ
แล้วปล่อยนี้จะไปกินตรงไหนพี่
ข้างล่างนะครับผมเว้นที่ไว้ข้างล่างเนี่ยที่ผมเอาไปยันนู่นแล้วครับ
อืม
แปลงนี้มัน 30 ไร่
อ๋อ เราไม่ต้องไป ตามเขา
ไม่ครับ
ปล่อยเข้าพื้นที่เราเองเลย
ก็มีลวดล้อมอยู่
โอ้
แล้วถึงเวลากลับมาเองไหมพี่เคยพี่น้องเกษตรกรถามว่าไปเลี้ยงแล้วมันกลับมาเองไหม
ก็ถ้าอิ่มแล้วเขากลับเลย
อืม ตัดปัญหาเรื่องว่าต้องไปไล่ตามไม่ต้องจูจิกจิกไม่เรื่อง
ไม่ครับพอถ้าอิ่มนี่ชักแถวกลับเข้าคอกขึ้นที่นอนเรียบร้อย
อืม
อืม
ครับและนี่เลย ทางโรงเรือนของ ที่เลี้ยงแพะของ พี่ผู้ช่วยนะครับผมนะ จะเป็นโล่งๆเลยไม่มีกันยุงไม่มีผ้าปิดอะไรเลย แล้วอย่างเงี้ยแถวนี้มันไม่มียุงเหรอพี่
อย่างของผมเนี่ยคือมันจะโล่ง
ครับ
ยุงก็จะน้อย
อืม
ผมก็มีมั่งคือบางทีพอถึงช่วงถ้าเกิดว่าฝนตกเนี่ยผมก็จะก่อไฟให้ก่อไฟให้แล้วก็จะมียากันยุงสำหรับฆ่ายุง
อ๋อ มันจะช่วยตรงจุดนั้นได้
ครับ แต่ถ้า
อืม
ฝนไม่ตกอะไรเงี้ยลมมันจะพัดถ่ายเทได้มันจะไม่มียุงครับเพราะผมกลางคืนผมก็จะมายืนอยู่กับแพะอยู่
ครับ
คือก็สังเกตถ้าเกิดว่ายุงกัดคือโอเคนั่นเลยผมก็ก่อไฟให้แต่ถ้าไม่มียืนปกติยุงไม่กัดก็ผมก็ปล่อยเข้าเลย
อ๋อ อืม เราต้องมาดูอาการด้วยเรานี่แหละมาพิสูจน์ว่ามียุงไหมโอ้นี่ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับผมเนาะ
ครับ
นี่ เยอะมากๆยังไม่ลงมานะอยากจะให้ลงมาให้เห็นจังเลยไม่รู้จะลงมายังไงเยอะขนาดนั้น
โอเคครับ
หรือต้องปล่อยพี่
เดี๋ยวผมไปไล่ลงมาให้
โอ้เดี๋ยวพี่ผู้ช่วยจะไล่ลงมาให้ดูนะครับผมนะเป็น100ตัวนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ของพี่ผู้ช่วยไว้ตรงจุดความคิดเห็นพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านก็ เข้ามารับชมก็ โทรมาถามไถ่พูดคุยกันได้นะครับผมโอ้โห พี่น้องชมนะแค่หลักร้อยตัวอาจ จะตกใจผมนะครับอาจจะตกใจผม นี่ เป็นร้อยครับ ไม่ใช่น้อยๆเลย นี่ หลายๆท่านก็บอกว่าโอ้โหเลี้ยงยังไงนี่ไม่ต้องให้อาหารเลยนะครับที่โรงเรือนไม่ต้องให้อาหารเลย นี่เลยโอ้โห แสดงว่า เขาพร้อมที่จะออกไป เลี้ยงแล้วเนี่ย อือหือ เยอะมากๆเยอะมากๆนะครับผมนะ100 กว่าตัว นะครับนี่ แสดงว่าอย่างนี้เขาเห็นเราไล่ลงอย่างนี้เขาคิดว่าเราจะออกไปเลี้ยงเลยนะมั้งพี่
ไม่ครับถ้า ถึงเวลาเขาจะ ลงมารอเลยครับ
เราถ้าถึงเวลาจะลงมารอเลย
ครับ
นี่ก็บ่ายโมงจะบ่ายสองแล้ว
ก็บางทีผมก็ปล่อยบ่าย 3แล้วแต่ครับบางทีถ้านั่นบ่ายโมงผมก็ปล่อยดูฝน
โอ้
ดูอากาศอย่างแล้วเกิดว่าอากาศครึ้มดูเหมือนฝนจะตกผมก็จะปล่อยไหวหน่อย
ครับ แล้วที่นี่มีการพักท้องไหมพี่ระยะการตั้งท้องมันคลอดเลยหรือว่ายังไงครับ
ก็
หรือปล่อยให้ทับเลย
คือ ท้องเข้าท้อง 5 เดือนเข้าคลอดพอคลอดแล้วก็กว่าเขาจะทับก็บางทีก็2 เดือน2 เดือนกว่า
อืม ก็แสดงว่าปีหนึ่งสองคอก
ครับ
คอกที่สามไม่ได้นะพี่เนาะ
ไม่ได้ครับได้ต้อง ถ้าเป็นพวก เลือดผสมอย่าง บอแองโกเงี้ยได้แต่ถ้าเป็นบอเลือดลอยไม่ได้
ไม่ได้โอ้บอร้อยไม่ได้
ครับนั่นบอเลือดลอย
โอ้เป็นแม่พันธุ์เหรอพี่
ครับแม่พันธุ์โน่นบอเลือดลอยครับ
อืมที่ติดหูนู่นนะ
ครับ
อ๋อพี่เอาเข้ามาใหม่
พ่อมาจากศูนย์บำรุงพันธุ์สัตว์ที่
อ๋อ
ข้างบนนู้นนะครับ
ครับ
เป็น
พี่เขาก็เลี้ยงเน้นเป็นบอเลือดผสมนะพี่เนาะที่เราเห็นตอนนี้ ทำไมถึงเลือกที่จะเลี้ยงสายพันธุ์แบบนี้พี่มันทนหรือว่ายังไง
ไม่หรอกครับคือเราเกษตรกรนะเพราะเราเลี้ยงอย่างเงี้ยคือมันได้ลูกไว
อืม
แล้วก็คือทันใช้ทันกินแต่ถ้าเป็นบอเลือดลอยอะ
ครับ
เขานานนานท้อง ปีหนึ่ง ถ้าไม่สมบูรณ์นะเพื่อนๆได้คอกเดียว
โอ้
แต่อย่างพวกเนี้ยยังไงก็ได้ปีละสองคอก
สองคอกทันกินทันใช้พูดง่ายๆว่าเราสามารถหมุนเงินได้ทัน
ครับ ครับ ครับ
สร้าง รายได้สร้างผลตอบแทนให้เราปีหนึ่งคุ้มนะครับผมนะ
ครับ พอส่งลูกเรียนว่าอะไรเนี้ยอยู่กับพวกนี้ทั้งหมด
เลี้ยงแพะได้เพราะส่งลูกเรียนเพราะเลี้ยงแพะนี่แหละ
ครับ
หมดหนี้หมดสินเลยไหมพี่
ครับ
อืม ลูกแกเรียนพูดง่ายๆว่าการใช้จ่ายในครอบครัวในครัวเรือนเรามาจากจุดนี้หมดเลย โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพและเป็นสัตว์เศรษฐกิจตัวจริงนะครับผมนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่ชมทางบ้านนะครับผมนะ เลี้ยงแพะไม่มีจนอย่างที่เขาบอกกันจริงๆนะครับ มันเลี้ยงง่ายด้วยแล้วก็วันๆเยอะขนาดนี้เราไม่ได้ใช้ต้นทุนเลยใช่ไหมพี่
ไม่ครับ
หัวอาหารอะไรไม่มีเลย
ไม่มีครับไม่มี
อือหือ
เพราะเราไล่เลี้ยงไล่เลี้ยงอยู่ในที่ปล่อยในที่มีก็ปลูกหญ้าให้เขาหน่อย
ครับ
มีปลูกหญ้านี่ครับอย่างเงี้ยปลูกหญ้านี่แล้วก็ข้างล่างโน้นแล้วก็ปลูกหญ้า
ครับ
สำหรับไว้โม่ให้เขาหน่อย
อืม มีกี่ไร่นะพี่พื้นที่เราที่จะเลี้ยงมีกี่ไร่ ที่พี่ตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยผมเว้นไว้ประมาณ10 กว่าไร่ครับ ที่เว้นไว้ ตรง
เว้น
นี้ด้วยแล้วก็ข้างล่างโน้นด้วยครับ มีข้างล่างโน้นอีก
เหลือไว้10 กว่าไร่
ครับ
ไว้ให้สำหรับแพะเรานี่แหละ
ครับ
ไว้เดินกินหญ้า โอ้โห เยอะมากๆเพียงพอไหมพี่10 กว่าไร่
ถ้ามันจริงคือหน้าเนี้ยพอครับ แต่ถ้าหน้าแล้งไม่พอ
โอ้ถ้าหน้าแล้งไม่พอแต่ถ้าหน้าฝนพอ
ไม่พอครับ หน้าฝนพอ
โอ้โหพ่อสวยพี่
นี่บอเลือดลอยครับ
เลือกลักษณะไหนพี่ที่มาทำพ่อพันธุ์เนี่ย
ก็เข้าจะดู
ดูไข่เหรอ
ไข่ครับ ดูไข่เนี้ยเขาจะให้ซัมเมอร์
อ๋อไข่ต้องเสมอ
ครับ
ไข่ลูกต้องเสมอ
นี่ยังเด็กครับ ยังไม่โตนี่พ่อตัวใหญ่
นี่ยังเด็ก โอ้ โหนี่ก็สวย
บอ เลือดลอยเหมือนกันครับ
นี่ก็ร้อยนะพี่เนาะ ต้องดูไข่ให้เสมอใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วพวกโครงสร้างนั้นยังไงดูยังไงพี่
โครงสร้างก็ไอ้พวกนี้เขาจะโตเข้าเองครับ
อ๋อ
คือ
ต้องใช้หลายตัวขนาดนี้เลยเหรอ
แม่พันธุ์เยอะต้องใช้ไล่ตัวครับ
แม่พันธุ์เยอะ
ครับ เพราะตัวหนึ่งจะคุมได้อยู่ประมาณแค่ ไม่เกิน20
ไม่เกิน20ตัว
ครับ
ต่อหนึ่งพ่อพันธุ์ที่จะคุมแม่พันธุ์นะ
ครับ
เลยต้องใช้หลายตัว
ต้องใช้ไล่ตัวครับ
แล้วมันมีโอกาสไหมที่ว่าเขาจะทับซ้ำกันพี่
มันก็มีครับ
มีผลไหม
ไม่มีครับ ไม่มี
เนอะ ไม่มีผลเสีย
ไม่มีครับ
คือสมมติว่าพ่อพันธุ์ใหญ่ทับแล้ว ไอ้แม่พันธุ์โดนไอ้ตัวเล็กทับอีกก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ คือย้ายให้ทับลูกอย่างเดียว
ถ้า อ๋อ
คือเวลาเราดูอย่างกับพ่อพันธุ์ตัวเนี้ย ผมจะไว้ได้อยู่แค่ชุดเนี้ย
ครับ
พอหมดชุดนี้แล้วผมต้องย้ายไปไว้ที่อื่นแหละ
ครับ
เพราะเดี๋ยวจะทับลูก
อ๋อ
คือเขาจะไม่ให้ทับลูก
ไม่ทับลูก
เพราะถ้าทับลูกแล้วลูกมันจะไม่แข็งแรง
ครับ
เขามัน
พี่เยอะๆอย่างเงี้ยอย่างที่เราเห็นอยู่ตอนเนี้ย มันมีโอกาสไหมที่แม่พันธุ์ท้องและพ่อพันธุ์ยังมาทับอีกมันจะทับกันไหม
ไม่มีครับ ถ้าทองแล้วจะไม่ทับครับ
ถ้าท้องแล้วจะไม่ทับ
ครับ
ด้วยสัญชาตญาณของเขาใช่ไหมเขาจะรู้เองเลย
ครับ เขาจะรู้เขาเองเลย
อืม นี่ก็เป็นคำตอบอีกหลายๆคนที่พี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านกังวลกันนะครับผมเนาะ แล้วอย่างเงี้ยเยอะอย่างเงี้ยเราจะขับพยาธิดูแลเขายังไงพี่
ก็ ส่วนมากผมจะประมาณเดือนเศษๆผมจะถ่ายทีหนึ่งเนี่ย อย่างที่ผมเอาซี่ พ่นตำล่างเนี่ย
อ๋อ
คือผมจะกอกชุดนี้ผมกอก เป็นยาพยาธิยังกอก แล้วก็พอ รอบต่อไปผมจะฉีด คือจะสลับกัน
อืม สลับกัน
ครับ
ท้องนี่ก็ฉีดได้ไหม
ท้องนี่ผมจะดูตัวครับ
อ๋อ
คือถ้าท้องบางทีก็เราก็กอกไปก่อน
อืมท้องก็กรอบไปก่อน
ครับ
ครับ พี่แล้วนี่ผมไปเห็นตัวหนึ่งตรงนั้นน่ะนุ่มเขาจะใหญ่ๆมันเป็นเพราะอะไร แม่พันธุ์ตัวนี้พี่ไปดูตรงนี้หน่อย
อ๋อ
เราจะแก้ขัด
นั่นคือภาคลูกครับ
เหรอ
ภาคลูก ภาคลูก เนี่ย คือภาคลูก ลูกโตแล้ว ภาคลูก ลูกคือลูกตัวผู้ ค่ายได้แล้ว คือต้องภาคครับ
นุ่มเขาเลยเป็นงั้น
ครับ คือเดี๋ยวเขาจะค่อยๆยุบไปเองครับ
อ๋อไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจครับ
ถ้าลูกตัวผู้ถ้าพากลูกไปขายก็จะเป็นงั้นนะ
ครับ
อืม
พอภาคลูกปุ๊บ นมก็จะเริ่มขัด
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวจะยุบไปเอง
อืม หลายๆท่านก็กังวลบอกโอ้โหมันเป็นอะไรหรือเปล่าเลี้ยงใหม่ๆตกใจกันไม่ต้องตกใจ
ไม่ต้องตกใจครับ
แล้วอย่างเงี้ยการทำคลอดพี่ถ้ามันเยอะอย่างเงี้ย พี่จะดูแลทำคลอดยังไงไหวเยอะขนาดเนี้ย
ก็มีครับบางวันผมไล่ไปเลี้ยงเงี้ย ไปออกที่เลี้ยงก็มี
โอ้
ออกที3แม่4แม่ไปออกที่เลี้ยงแล้วผมก็ เตรียมผ้าไปเอาผ้าไปเช็ดเตรียมถุงมือไป
ครับ
เอาไปเช็ดไปนั่นแล้วก็เวลานั้นเราก็เอาปิกอัพไปใส่กลับบ้าน
อืม
พอให้เข้ามาเข้าไม่มาแล้วเข้าห่วง
ต้องเอาใส่รถกลับมาเลย
ครับ
อ๋อ แล้วต้องฉีดยาอะไรไหมพี่คลอดใหม่
ก็มีพวก ยาบำรุงกับพวกแก้อักเสบครับ
ๆอ๋อฉีดให้แม่พันธุ์
ครับ
ตัวลูกเหรอครับ
ลูกไม่ฉีดครับ
ลูกไม่ฉีด
ครับ
อืม พวกขับน้ำเข้าปลาอะไรงี้ต้องฉีดไหมพี่
ไม่ครับไม่ต้องครับ
ไม่ต้อง แค่บำรุงกับอักเสบพอ
ครับ
อืม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้นะครับผมนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรเราที่ ชมทางบ้านแล้วก็ ผู้ที่สนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ นี่หลายๆท่านก็ข้องใจ เป็นห่วงเหลือเกินว่าถ้าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะปนกัน แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องทับข้ามสายพันธุ์ไหมอย่างที่เห็นตอนนี้แหละครับผมนะพี่ผู้ช่วยว่าไม่มีปัญหา ตัวนั้นเขาจะรู้โดยธรรมชาติเขาจะไม่ทับข้ามสายพันธุ์
ครับ
นี่โรงเรือนนี่ ตั้งแต่แรกๆเริ่มต้นที่ทำมาเราก็ทำอย่างนี้เลยนะพี่ไม่มีกันยุงนะ
ไม่มีครับ
โอ้โห
ก็ทำอย่างนี้เลยครับ
สุดยอดแนวประหยัดมากๆถือว่าที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นกำไรล้วนๆเลยนะ
คือต้นทุนผมลงไปประมาณก็90,000ที่ผมซื้อแต่ว่าคืนทุนหมดแล้วที่เหลือนี่คือกำไรทั้งนั้นครับ
90,000 อืมปีเดียวคืนทุนเลยไหมพี่
แล้ว ไม่ครับไม่ใหม่ยังไม่คืนครับเพราะไม่ใหม่แม่พันธุ์เราน้อย
อ๋อ
คือปีสองเนี้ยเริ่มคืนแหละ
ครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่สนใจที่ชมทางบ้านพี่ ถ้าเขาอยากเลี้ยงเนี่ยอยากจะเลี้ยงเป็นอาชีพประจำเลย ในฐานะที่พี่เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะมานานกว่า5ปีเนี่ยพี่ว่าประมาณสักกี่แม่พันธุ์ดีถึงจะ ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า
ก็ถ้าเราเริ่มเลี้ยงใหม่ๆอะคือขั้นต่ำก็แล้วแต่กำทุนไอ้ แรงทรัพย์ของเราด้วย
ครับอันดับแรกคือทุนต้นทุนก่อน
ถ้า ต้นทุนคือทีแรกผมก็แค่5ตัวแล้วก็พอ ของในไร่ออกอะไรนั้นเราก็ ไปซื้อเพิ่มมาซื้อเพิ่มมาซื้อทีละ2แม่ทีละ3แม่ซื้อเข้ามาทีอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเราได้10กว่าแม่คือผมก็หยุ
อื ม ครับ อืม
ดแล้วก็เอาตอนนี้ก็เอาเฉพาะลูกตัวผู้จำหน่าย
ครับ
ลูกตัวเมียเก็บไว้ ทำแม่พันธุ์ต่อ
อืมอย่างนั้นได้เลย
ครับ
ครับสบายใจ
ครับ
คือไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆลงทุนเพิ่มไป
ครับ
จะได้ไม่หนักสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับผมโรงเรือนของพี่ผู้ช่วยนี่ก็ทำง่ายๆมีวัสดุไม้ไผ่ที่มีอยู่ นี่ก็ไม่กระโดดโลดเต้นไม่ออกได้ง่ายๆไม่ดื้อ
ไม่ครับ
อืม5 ปีผ่านไปที่เห็นอยู่100 กว่าตัวพี่น้องเห็นตอนนี้นะครับผม กำไรล้วนๆนะพี่โอ้โห
ครับ
ถือว่าเป็นอาชีพที่ สร้างรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงเลยนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นอาชีพหลักได้เลย เป็นกอบเป็นกำอย่างพี่ผู้ช่วยบอกเนี่ย ส่งลูกเรียนได้สบายๆเลยนะครับผมใช้จ่ายในครอบครัวแบบไม่ขัดสนเลย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับท่านที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับผมนะ พูดง่ายๆว่าพี่น้องเกษตรกรหรือว่าผู้ที่ไปขายแรงงานอยู่ ต่างถิ่นถ้าชมวิดีโอคลิปนี้ผมว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะไม่ต้องไปรับจ้างที่อื่นเลยนะพี่
ครับ ครับ เพราะเราอยู่กับบ้านเราไม่ต้องไปไหนไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร
ครับ
เป็นเจ้านายของตัวเอง
ครับสร้างอาชีพที่ท้องถิ่นบ้านเกิดเราได้
ครับ
อยู่อย่างมีความสุข
ครับ
โอ้
อยู่พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก
อืม
ไม่ต้องแยกไปไหน
ครับ ถึงเวลา อยากได้ตังค์โทรกิ้งเดียวขายได้เลย
ครับ ไม่ข้ามวันครับ
นะ
คือตอนนี้ขายง่ายมาก
ขายง่ายมากที่สุดเลยนะพี่
ครับ
อืมแล้วอนาคต พี่ว่ายังสดใสไหม
ก็ตามที่พ่อค้าที่ซื้อขายกันประจำอยู่เนี้ย เขาบอกว่าเลี้ยงไปเถอะ อนาคตอีกไกล
ครับ
ราคาไม่มีตก
ครับเพราะว่าเราเลี้ยงสัตว์ที่เป็น เขาเรียกอะไรเอาไปบริโภค
ครับ
สำหรับอาหารคนอยู่แล้วนะ
ครับ
เป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับผมพี่น้องนะ
แล้วส่งนอกด้วยนะครับ
ครับเป็นตลาดส่งนอกด้วย
ครับ
เพราะว่า ประชากร มนุษย์โลกก็ถือว่าเยอะนะ เราไม่ได้เลี้ยงวันหนึ่งโตเนี่ยกว่าจะเลี้ยงโตก็ใช้เวลาเป็นเดือน2เดือนนะกว่าจะได้ขาย
ก็ ถ้าสมบูรณ์ก็3 เดือนกว่าก็ขายได้แล้วครับ
3 เดือนขายได้เลยนะครับผมเนาะ
ครับ
มันมีไหมพี่เคย ที่เลี้ยงแล้วแบบ มันแท้งมันตายมันอะไรเงี้ยเคยมีไหม
มีครับตอน
มันชนกันหรือเปล่า
เลี้ยงใหม่ๆมีครับ
เนี่ย
เริ่มเลี้ยงใหม่ๆ เราไม่รู้สาเหตุเราไม่มีความรู้
ครับ
ก็ปีแรกก็เลี้ยง แทบจะท้อครับ
อื
คือ
ม
เราไม่มีความรู้เรื่องยาเรื่องอะไรบางทีแพะเป็นโรคชักเกร็งเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ยาอะไรรักษา
ครับ
แต่พอมาช่วงหลังพอได้รู้มีพวกที่เลี้ยงแพะด้วยกัน แล้วก็มีหมอแนะนำ
อืม
เขาก็จะแนะนำเราถ้ามีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็โทรถามเขาเขาก็จะแนะนำเราว่าอาการอย่างเงี้ยต้องใช้ยาตัวนี้
ครับ
ยาตัวนี้ฉีดต้องใช้คู่กับตัวนี้
ครับ มัน
ก็ทุกวันนี้ก็เลยนั่นแหละครับก็คือได้หม้อนี้ครับที่ว่าเขาช่วย
ครับ และทุกวันนี้การสื่อสารไวด้วยเนาะสามารถควบคุมให้เรารู้ทันด้วย
ครับ ครับ
ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่ชมทางบ้านในวิดีโอคลิปนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์พี่ผู้ช่วยไว้ตรงจุดความคิดเห็นถ้าท่านสนใจจะเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงแพะโทรมาปรึกษาหารือกันได้นะพี่เนาะ
ครับครับ
สอบถามพูดคุยกันได้ว่ามันสาเหตุที่แพะป่วยหรือว่าเป็นไงอะไรอย่างเงี้ยโทรมาพูดคุยกันได้นะพี่
ได้ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับผมพี่ผู้ช่วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ให้ข้อมูลความรู้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจจะเลี้ยงแพะนะครับผมเนาะ
เคยซื้อตัว2,000 กว่าบาท
ครับตอนนี้ขาวหัวแดงตัวเล็กๆเงี้ย6-7 พันแล้วใช่ไหมพี่
ครับ
ถ้าบออย่างเงี้ยตัวเป็นหมื่นเลยเหรอ
แพงมาก ครับ
โอ้โห ราคาถือว่า ไปได้เลยนะ
ครับ
แล้วแกะนะพี่ตอนเนี้ย
เท่ากันครับแกะแพะ
ราคาเดียวกันเลยเหรอ
ราคาเดียวกันเลยครับตอนนี้
ถ้าอย่างนั้นก็ตัวเป็นหมื่นเหมือนกันเนาะแกะเนาะ
แต่อันนี้ผมซื้อมานี่ช่วงที่ว่ามันยังไม่แพง
ครับ
แต่มาช่วงเนี้ยแพง
ตัวนี้แพง ถ้าคุณไม่มีขนละหมื่นไม่อยู่ ถึงไหม
ก็มันแล้วแต่ครับ
เออ โอ้โห พี่เขาบอกราคาสูงมากตอนเนี้ย เนี่ย ตัวนี้นะพี่ผู้ช่วยบอกเท่าไหร่นะพี่
นี่ลูกในคอกบอเลือดลอย ก็เป็นหมื่นนะครับ
เป็นหมื่นเลยเนาะโอ้โห
ครับ
สวยสวยสวย
ก็อย่างตัวนี้
ราคา
นี่ก็บอเลือดลอยนี่ก็เป็นหมื่น
นี่ก็เป็นหมื่นนะครับ ถือว่า ราคานี้พี่น้องเกษตรกรก็ได้ลืมตาอ้าปากกันนะครับผมเนาะ
ครับ
สบายๆเลยนะครับ
คือเน้นอย่างเดียวเน้นตรวจเลือดให้ได้ครับ
โอ้โห ครับขอให้ได้มาตรฐาน
ครับ พอดีผมมีป้ายที่ว่าเขารับรองเกี่ยวกับการตรวจเชื้อแท้งเชื้ออะไรเนี้ย
ครับ
แต่ผมไม่ได้เอามาติด
อืม
เพราะไม่รู้จะติดตรงไหนคือเขาให้มาแผ่นยาวจัด
อืม ครับ ขอให้ได้ผ่าน
ครับ
โอเค